สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ เจ็ด บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง แอล ดี Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้หรือว่าใครเป็นสาย รี ไอ ดี นะครับสามารถโคลนหลายๆหน้าจอแล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับและก็ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทาง แอล ดี Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆแจกเงินทั้งหมด สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับเผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ยสามารถดาวน์โหลด แอล ดี Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับเป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณเจอกันครับโอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตที่เช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม X-Samkok เนาะก็ตัวเกมนี้เป็นเกมประเภท IDLERPG นะครับ Turn Based เนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีเสียงพากย์ไทยซึ่งค่อนข้างโอเคนะผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยตัวเกมแม่งมีพากย์ไทยว่ะแสดงว่าเขาค่อนข้างตั้งใจในการทำอยู่เนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะมีสี่ skin ใช่ไหมที่เป็นตัวของหุ่นยนต์เนี่ยนะครับค่อนข้างโอเคเลยเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากเก่งจริงๆเนี่ยเราต้องซื้อพวก skin พวกนี้ไว้เพราะว่ามันบวก damage ของแม่ทัพเนี่ยทั้งทีมเลยนะถึงอาจจะบวกแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามอ่ะแต่ถ้าเราซื้อหนึ่ง หนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยแล้วก็หนึ่งเนี่ยรวมๆกันก็ Attack ของทั้งทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายสุลต่านแล้วกันแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีในส่วนของการ รี ไอ ดี แล้วก็แจกโค้ดแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นไปจนถึงด่าน สามขีดสิบ นะครับเพื่อรับอะไรเพื่อรับไอเทมตรงนี้อ่าเราจะมีใบกาชาเพิ่มขึ้นมานะครับสิบใบนี่ปุ๊บนะครับอ่าหรือว่าใครจะเล่นไปเรื่อยๆอีกก็ได้นะถึงด่าน ห้าขีดสิบ แต่ผมคิดว่าประมาณด่าน สามขีดสิบ เนี่ยผมว่าพอแล้วนะครับแล้วก็คราวเนี้ยมันจะมีตัวนี้ด้วยอ่าเรา login กี่นาทีกี่นาทีเนี่ยนะครับผม login ครบสามสิบนาทีเนี่ยก็ได้ใบกาชาอีกยี่สิบใบนะมับเข้าให้นะครับอ่าประมาณนี้แล้วคราวนี้นะครับเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับด่านอ่าถ้าเราเล่นถึงด่านประมาณด่านสองหรือว่าด่าน สามขีดหนึ่งนี่แหละมันจะปลดล็อกระบบจดหมายนะครับอ่านี่สังเกตเราก็จะได้ของมาด้วยใบกาชาอีกสิบใบใช่ไหมตรงนี้อีกนะครับนี่อ่าเป็นเลือก skin ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอาเลยนะเราสามารถกดรับทั้งหมดได้นะครับประมาณนี้อ่าได้ไอเทมตัวของง้าวมาด้วยนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยเราไปรับของที่เขาแจกที่มันมีจุดๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเห็นไหมที่มันจะมีจุดแดงๆเนี่ยรับของพวกนี้ให้หมดครับนี่อะไรก็ตามเนี่ยรับให้หมดเลยรับมาแล้วเผื่อมันได้ใบกาชงกาชาได้อะไรมานะครับรับให้หมดเลย เอ่อตรงนี้อ่ะรับฟรีนะครับ โอเคบัตร รายเดือนด้วยนะครับ เอ่ออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอเคอ่ะติดบั๊กนะเมื่อกี้ อันนี้ วี ไอ พี รับของครับแล้วก็อันนี้รับของ รับของมาซึ่งถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะได้ วี ไอ พี ฟรีด้วยนะอันนี้คือเป็นฟรีอยู่นะครับยังไม่ได้เติมเงินเลยแล้วก็ตรงนี้ โอเคไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เจ็ดวันนะรับไปครับ อันนี้ล็อกอินนะครับรับอีกสามร้อยแล้วก็คราวนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูที่ตรงนี้ครับร้านค้าร้านค้าเนี่ยนะครับมันจะมีตัวของป้ายธรรมดาลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าประมาณนี้และมันจะมีป้ายแดงครับซึ่งป้ายแดงตัวเนี้ยมันใช้เลือกค่ายได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้อ่าเป็นกาชาใช่ไหมนะครับสังเกตว่ามันจะมีตัวของแม่ทัพดังอันนี้คืออ่าเปิดกาชาธรรมดาแต่ว่ามันจะมีรับสมัครค่ายเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกจกก๊กงอกก๊กวุ้ยก๊กหรือว่าตัวของอ่ากองทัพใช่ไหมนะครับมันจะเป็นใบกาชาพิเศษที่มีโอกาสออกแค่สี่ดาวกับห้าดาวเท่านั้นและก็เลือกก๊กได้เพราะฉะนั้นไอตัวใบสีแดงตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเพราะว่าค่อนข้างถูกมากนะครับเนี่ยถูกมากๆนะราคาปกติก็ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะนะครับเอออันนี้คือมันลดให้แล้วนะจากปกติก็เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมเออมันลดครึ่งนึงอันนี้คือลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหลือแค่สองร้อยกับสามร้อยอย่างเงี้ยคุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปลดล็อกตัวนี้ได้เราอาจจะต้องเล่นไปถึงเลเวลยี่สิบแต่ว่าปัจจุบันผมอ่ะอยู่ที่ประมาณเลเวลสิบเอ็ดอ่าผมก็เลยแบบว่าเออได้ของมาประมาณนี้เราสามารถเปิดกาชาได้แล้วนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าสิบครั้งแรกเนี่ยมันจะเปิดแล้วมันจะการันตีตัวละครเนี่ยนะครับเป็นไอตัวนี้อ่าเหมือนกันหมดนะม้าเฉียวเนี่ยเหมือนกันหมดซึ่งม้าเฉียวเนี่ยใช้ดีช่วงต้นเกมแต่หลังๆมันไม่ได้ครับมันใช้
ให้อานุภาพแห่งคนม้าเหล็กเสเหลียงของข้า สั่นสถานไปทั่วสนามรบเถอะ
skill แล้วมันติด stun เองเออเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะโอกาสแบบยืนเอ๋อมันสูงอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราแบบว่าเอามาแค่ใช้ช่วงต้นเกมอ่ะแล้วก็เรามาเปิดกาชานะประมาณนี้แล้วก็คราวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าอะไรนะปกติเนี่ยเหมือนมันจะกดเข้ามาที่มุมซ้ายบนตัวละครของเราเนี่ย แล้วก็มากดตั้งค่าเนี่ยมันจะมีให้เลือกเซิร์ฟนะเออแต่ว่าคราวนี้มันมีแค่ให้สลับเซิร์ฟแล้วก็ลบบัญชีลบบัญชีเนี่ยคุณต้องผูกบัญชีก่อนแต่ว่าลบบัญชีตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นลบบัญชีจริงนะมันจะกดลบบัญชีปุ๊บเนี่ยมันจะต้องรอสิบห้าวันในการลบบัญชีแต่ถ้าคุณเข้ามาในเกมโดยใช้บัญชีเดิมปุ๊บมันจะถือว่าคุณยกเลิกการลบบัญชีเพราะฉะนั้นไอ้ลบบัญชีตัวเนี้ยไม่สามารถรี ไอ ดี ได้เราต้องกดสลับบัญชีครับแล้วก็ถ้าใครยังล็อกอินแบบเกรดอยู่นะครับกดสลับบัญชีแล้วกดเข้าเกมอีกทีนึงเนี่ยแล้วมันจะเด้งเข้าเกมให้คุณเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็น ไอ ดี ที่ผูกบัญชีแล้วเท่านั้นกดเริ่มครับแล้วมันถึงจะสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ เออแล้วก็มันจะมีอ่ะ China จีนอ่ะ อี เอ็น นะครับ ที เอช ของเรานะครับนู่นนี่นั่นอินโดนะครับเวียดนามก็ว่าไปซึ่งเซิร์ฟของเราคือ ที เอช ใช่ไหมตอนแรกอะผมเข้ามาอยู่เซิร์ฟหกเองนะหลังๆเนี่ยแป๊บเดียวเปิดเซิร์ฟสิบเอ็ดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารี ไอ ดี ได้ตัวกากก็เปลี่ยนเซิร์ฟครับเออเกมแนวนี้คือเปลี่ยนเซิร์ฟจากเซิร์ฟหกเป็นเซิร์ฟเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้อ่าเพราะว่าตัวเกมเนี่ย มันเปิดเซิร์ฟบ่อยแล้วก็เกมแนวตั้งที่เป็นแบบ IDLERPG แบบเนี้ยคือลบเกมลงใหม่ ไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดอ่าไม่ได้เดี๋ยวผมลองอ่าลบเกมลงใหม่เหมือนกันดูนะว่าจะล็อกอินเป็นบัญชีเดิมไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกคือเรามาเปิดกาชาครับอ่ามีอยู่สี่สิบห้าใบซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับโอกาสออกมันบอกไหมโอกาสออกคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือแม่ทัพดังเนาะก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือกาชาธรรมดานี่แหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีสะสมแต้ม หนึ่งพัน แต้มเนาะแต่ว่าเราต้องมี วี ไอ พี เนี่ยเป็น หนึ่งพัน ตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บสะสมแต้ม วี ไอ พี เนี่ยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แต้มก่อนถึงสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เติมเงินเนี่ย สองร้อย บาทมันจะได้ประมาณสามร้อยแต้มไปเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะแป๊บนึงนะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเติมเงินหน่อยเติมเงิน ที่เป็นตำลึงนะครับ อ่ะอันนี้สองร้อยบาทได้ห้าร้อยแต้มแสดงว่าเราต้องเติมประมาณหกร้อยบาทอ่ะก็คือเติมประมาณ สิบสี่จุดห้า ดอลมั้งซึ่งแพ็คเนี้ยน่าเติมนะครับเติมปุ๊บเนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเลยก็สามารถรับตัวของไอสุ่มตรงนี้ได้อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดตอนสุดท้ายด้วยนะ อ่าตัวระดับ S ธรรมดานะครับโอเค อ่าผมว่ากดข้ามเลยดีกว่านะครับ อ่าโอเคเกลือครับ เกลือตัวระดับ S ธรรมดาโอ้โหกูละอย่างเสียดายเลยคราวนี้ กะว่าจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟหลักและคือตัวของเตียวเซียนอ่ะมันล็อกอินวันที่สองอ่ะ มันจะได้ตัวละครซ้ำไงและตัวมันเก่งซะด้วยนะครับ เก่งกว่าลิโป้อีกมั้ง โอ้โหจะบ้าตายรายวันนะครับอ่ะแล้วคราวนี้นะครับสังเกตเปิดไปประมาณสี่สิบครั้งเนาะได้ประมาณห้าร้อยแต้มแล้วคราวนี้ใส่โค้ดครับเป็นมุมบนซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็จะมีตัวกรอกโค้ดตัวนี้ครับอ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผม หาโค้ดก่อนนะครับ ตึ๊ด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  ผมไม่แน่ใจว่าจะมีแบบว่า เอ่อกี่โค้ดแต่ว่าที่เท่าที่ผมจำได้น่าจะมีห้าโค้ดนะ อืมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอไปดูไอตัวอันนี้ก่อนนะครับ เข้าเข้าเว็บไซต์ แอล ดี ก่อนนะครับมันจะมีแบบว่าแจกโค้ดนะ โอเค ปัจจุบันมีห้าโค้ดจริงๆด้วยครับ อ่า ปัจจุบันมีห้าโค้ดนะ โค้ดตามนี้นะครับ นี่ เอา นี่ครับ โค้ดตามนี้ นี่ Copy เอาไปวางนะครับ อ่ะ นี่ครับ X S A M K O K นะครับ ปรับเข้ามา โอเค อ่ะ ได้ใบกาชาอีกหนึ่งใบ เหมือนรวมๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะได้ใบกาชาอยู่ที่ อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกันนะ อยู่ที่รวมๆเนี่ยน่าจะห้าใบนะ โอเค อ่า นี่โค้ดที่สองนะครับ โอ้ทำไมมันต้องไปกดตรงข้างล่างด้วยวะ โอเค อ่ะ อันนี้โค้ดที่สามนะครับ โอเค โค้ดที่สี่นะครับ อ่า โค้ดที่ห้าสรุปก็คือได้ใบกาชาห้าใบกับเมื่อกี้ผมเหลืออีกห้าใบนะ เอ่อ นี่ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า แล้วก็เดี๋ยวผมขอลองหน่อย ปกติมันจะมีพวก วี ไอ พี หกหกหก อะไรอย่างนี้อยู่นะ มันได้ปะวะ โอเค ไม่มี สรุปก็คือมีห้าโค้ดนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กดไปตรงนี้นะครับ เปิดอีกสิบครั้งนะ ปกติตอนแรกผมมีห้าใช่ไหม อันนี้ลองดูดิ โอ้ ตัว S บวก อ่า อุ้ยซีใช้กับตัวของหงเบ้งจูกัดเหลียงได้นะ โอเค แล้วก็มีเพชรอีก สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ อ่า สักหน่อยแล้วกัน คือผมไม่ได้กะเล่น ไอ ดี นี้เป็นตัวหลักตัวแบกอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบ มา โอเค โอ้ แต่เสียดายเตียวเซียนอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ หลักๆก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรี ไอ ดี เนี่ย ผมก็จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะ กดตรงนี้กดสลับไปนะครับ แล้วก็ย้ายไปเล่นเซิร์ฟอื่นต่อนะครับ นี่ก็กดย้ายไปเล่นเซิร์ฟอื่น ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดเซิร์ฟ สิบสอง ตอนไหน เพราะตอนแรกคือมีแค่หกเซิร์ฟแล้วแม่งก็เปิดรัวๆเลยนะครับ เซิร์ฟสิบก็เซิร์ฟใหม่นะ อ่ะลองลองเซิร์ฟสิบดูนะครับ อ่า หลักๆจะประมาณนี้ก็เล่นแป๊บๆนะครับ ส่วนตัวคิดว่า
สวรรค์ล่มสลายแล้วเปิดอานัตสวรรค์
เล่นให้ถึง อ่าด่าน สามขีดสิบ ก็เอามาเปิดกาชาก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร โอ้โห ชื่อซ้ำแสดงว่าคนแบบว่านั่งรีไอดีเยอะแน่เลยเพราะว่าสามขีดสิบมันเราผ่านได้แป๊บเดียวนะ
ใต้เท้าข้าถูกทัพศัตรูบุกเริ่มต่อสู้
ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ